ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดฉากความมันฉลอง สามสิบ ปี กับการแข่งขันทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย ในรายการ TOYOTA MOTOR SPORT สองพันสิบหก Fast Fun Fest Race Party และในปีนี้ได้เพิ่มอรรถรสความมันให้กับแฟนๆ ด้วยการเพิ่มการแข่งขันในรุ่น Hilux Revo One Make Race เป็นครั้งแรก ด้วยสมรรถนะอันยอดเยี่ยมที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบแปรผัน นอกจากนี้ยังเพิ่มความมันในการขับเคี่ยวกันให้มากขึ้น ด้วยรางวัลที่มีมูลค่าสูงสุดในประเทศกับโตโยต้าสำหรับผู้ชนะถึง สี่ รุ่น ได้แก่ Hilux Revo One Make Race Corolla Altis One Make Race Vios One Make Race และรุ่น Vios One Make Race Lady Cup โดยใน สี่ สนามที่ผ่านมาโตโยต้าได้มอบความสุขตื่นเต้นเร้าใจในทุกอารมณ์ของการแข่งขัน ไปพร้อมๆกับความนิยมของผู้ชมที่ให้การต้อนรับอย่างมากมาย และนอกเหนือจากการแข่งขันสุดเร้าใจ ในกิจกรรมของ TOYOTA MOTOR SPORT สองพันสิบหก แล้ว ยังมีทั้งความสนุกและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ ภายใต้แนวคิด Fast Fun Fest Race Party อาทิ Vios Fun Direction Show Corolla Altis Race Party Show และการแสดงสมรรถนะจากรถยอดนิยมอย่าง Toyota World Pro Challenge Show รถที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการแข่งขันระดับโลก และ Toyota Team Thailand Show การขับขี่เร้าใจกับรถยนต์ที่เป็นตำนาน พร้อมกับสนุกสนานเร้าใจกับรถแข่งระดับซุปเปอร์คาร์ที่ใช้ในการแข่งขัน Thailand Super Series จาก Toyota นอกจากนี้ยังมี Hilux Revo Power Drift Show การแสดงดริฟท์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะอันทรงพลัง และความหนึบของช่วงล่างรถยนต์กระบะ Hilux Revo โดยนักดริฟท์ระดับดีกรีแชมป์จากประเทศญี่ปุ่น โดยสนามการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลเติมความมันด้วยเส้นทางสุดเร้าใจตลอด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ริมสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต ซึ่งสนามนี้ได้ขยาย track การแข่งขันให้มากขึ้น เพื่อรองรับการแข่งขันรุ่นใหญ่อย่าง Hilux Revo One Make Race และที่พลาดไม่ได้กับนักแข่งในสังกัด Toyota Racing Star Team ไม่ว่าจะเป็นนักร้องสาวอย่างซานิ เอ เอฟ หก ที่ลงชิงชัยในรุ่น Vios One Make Race Lady Cup และเติ้ลธนพล ดาราหนุ่มรูปหล่อฝีมือดี ที่ลงแข่งขันในรุ่น Vios One Make Race ขณะที่กวาง เอ บี Normal ลงแข่งขันในรุ่น Toyota Altis One Make Race พร้อมกับรถแข่งมากกว่า ห้าสิบ คัน ใน สี่ รุ่นของการแข่งขัน TOYOTA MOTOR SPORT สองพันสิบหก สนาม สอง ได้ยกทัพความสนุกสนานไปที่เมืองแห่งประตูอีสานจังหวัดนครราชสีมา และจัดอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ด้วยในงานนี้มีคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย คุณวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันเปิดการแข่งขัน ท่ามกลางผู้ชมชาวโคราชที่ให้ความสนใจเข้าร่วมชมการแข่งขันอย่างมากมาย และสนุกสนานไปพร้อมๆกับนักแข่งโตโยต้าสตาร์ทีมที่ร่วมสร้างสีสันในสนามนี้ได้อย่างคึกคักเลยทีเดียว
สวัสดีครับเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุดครับ Vios One Make Race Class C เบอร์ สี่สิบสี่ ครับ ปีนี้ก็มีความมั่นใจในสนามมากขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยฮะ ยังไงก็ฝากติดตามและให้กำลังใจเบอร์ สี่สิบสี่ ด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด เบอร์ ยี่สิบสอง ของซานี้แล้วก็พี่กวางด้วยนะครับ
และในสนามสามของปีนี้ ชาวโตโยต้าได้ยกพลพาความสุขขึ้นเหนือไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน ที่สนามกีฬาสมโภช เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ โดยสนามนี้ต้องเจอทุกสภาวะของอากาศในช่วงการแข่งขันตั้งแต่วัน qualify ชิงอันดับออกสตาร์ทไปจนถึงวันแข่งขันที่ต้องเจอฝนตกลงมาอย่างหนักแม่แต่ต้องยกนิ้วให้กับแฟนๆชาวจังหวัดเชียงใหม่และนักแข่งทุกคนที่สู้กันด้วยสปิริตไม่มีใครยอมถอยกับการแข่งขันในสนามนี้ และถ้าเอ่ยถึงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่จังหวัดบุรีรัมย์นับเป็นสนามที่ได้มาตรฐานที่สุดของประเทศไทยในขณะนี้ โดยในสนามนี้เป็นสนามที่ สี่ ของการแข่งขัน TOYOTA MOTOR SPORT สองพันสิบหก และจัดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ แปด และ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็น support race ให้กับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับโลกอย่างบุรีรัมย์ซุปเปอร์ จี ที สองพันสิบหก และทำอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม แล้ว ด้วยในปีนี้ยังยกขบวนรถแข่งในรายการ TOYOTA MOTOR SPORT ทั้ง สี่ รุ่น ไปชิงชัยเป็น race ที่ สี่ ในสนามระดับโลกของเมืองไทย โดยมีดารานักแสดงมากมายนำโดยซานิ เอ เอฟ นิพาพรทิติธนาการ เติ้ลธนพลนิ่มไทยสุข และกวาง เอ บี Normal ที่เรียกเสียงเชียร์ของผู้ชมริมขอบสนามได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะซานีนะคะซานี Racing Star Team Vios Lady ครับเบอร์ ยี่สิบสอง นะคะ ที่จริงปีที่แล้วเคยมาแล้วนะคะสำหรับการเตรียมพร้อมในปีนี้นะคะ ก็แน่นอนเรื่องเทคนิคเรื่องทักษะนะคะ ก็มีการไปฝึกซ้อมมา แล้วก็มีความใจเย็นลงทำตัวให้ smooth กับรถไปมากขึ้น แล้วก็ให้ดูเข้าเข้ากับรถมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ฝากทีม Racing Star Team แล้วกันนะคะ Vios Lady ครับเบอร์ ยี่สิบสอง ค่ะ
และนี่คือการแข่งขันสุดมันเร้าใจ ที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ได้บรรจงสร้างสรรค์ความสนุกสนานของกีฬามอเตอร์สปอร์ต เพื่อมอบให้กับแฟนๆชาวไทยทั้ง สี่ สนามของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ โดยคะแนนสะสมทั้ง สี่ สนามทำให้นักแข่งต้องลุ้นกันต่อไป ในสนามสุดท้ายของการแข่งขัน และนี่คือความมันของการแข่งขัน TOYOTA MOTOR SPORT สองพันสิบหก ที่มอบความสนุกสนานให้กับแฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตทุกท่าน และได้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม สำหรับการแข่งขันในรายการ TOYOTA MOTOR SPORT ยังคงจัดเต็มให้กับแฟนๆโตโยต้าได้สนุกสนานกันอีกอย่างแน่นอน และสามารถติดตามข่าวสารกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต ดอท เน็ต หรือท่านผู้ชมที่สนใจจะเรียนรู้การขับขี่อย่างถูกวิธีติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้าเลสซิ่งสคูล ดอท คอม และช่องทางสังคมโซเชียลกับ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตไทย ไอ จี แอท โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตไทย สนับสนุนโดย TOYOTA MOTOR SPORT